สวัสดีค่ะสำหรับ JS100 Talk วันนี้นะคะ เรามีความยินดีอย่างยิ่งค่ะ ที่จะได้พูดคุยกับนักกีฬาพาราลิมปิกนะคะ แล้วก็เป็นนักกีฬาเรียกว่าหลายต่อหลายโครงการที่ไปแข่งขันนี้ได้เหรียญทองกวาดเหรียญทองมานับไม่ถ้วนเลยทีเดียว แล้วล่าสุดที่ได้ไปรับรางวัลมาคือเป็นระดับแชมป์โลกแล้วค่ะสำหรับนักกีฬาคนนี้นะคะ คือน้องปุ๋ยวิจิตราใจอ่อนนะคะ นักกีฬาปิงปองทีมชาติไทยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องปุ๋ยตอนนี้อยู่ที่ไหนคะเนี่ย
นอ สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่มาเก็บตัวอยู่ที่โคราชค่ะ
อ๋อมาเก็บตัวที่โคราชนะคะ เตรียมแข่งขัน
ใช่ ค่ะ
แมตช์ต่อไป เรียกว่าซ้อมกันตลอดเวลาเนาะ เป็นนักกีฬา
ใช่ค่ะซ้อมตลอดทั้งปีค่ะ
ขอ ซ้อมตลอดปีเพื่อความแข็งแรงของร่างกาย ขอให้เล่าแมตช์ล่าสุดที่เราไปทำความสำเร็จ
ใช่ค่ะ
เรียกว่าเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของนักกีฬาปิงปองหญิงของไทยเลยทีเดียวนะคะ เล่าให้ฟังนิดนึงว่ามันเป็นการแข่งขันอะไรยังไงในระดับไหนอะคะน้องคะ
ค่ะ มันเป็นการแข่งขันชิงแชมป์โลกเทเบิลเทนนิสชิงแชมป์โลกค่ะ4 ปีจะมีหนึ่งครั้งค่ะที่ประเทศสเปนค่ะปีนี้จัดที่สเปนค่ะ
อืม อืม ปีนี้จัดที่สเปนนะคะ ชื่อว่า
ใช่
แอนดาลูเซีย 2022 นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
เพิ่งจัดจบไปเมื่อเดือน
เป็นแมตช์ชิงแชมป์โลก
พฤศจิกายนนี่เอง
เดือน ใช่ค่ะเดือนที่แล้วนี่เอง
อืมค่ะ
ช่วงต้นเดือนพอดี
แล้ว ค่ะ แล้วทำยังไงเราถึงได้แชมป์โลกมา เราต้องฝึกขนาดไหนยังไง มันมีอะไรที่ทำให้เราได้ชัยชนะในครั้งนี้เล่าให้ฟังนิดนึง
ฝึก โอ้โหฝึกหนักไหมฝึกหนักมากค่ะเพราะว่าตั้งแต่เช้าตั้งแต่6
ค่ะ อืม
โมงก็ต้อง ตื่นมาเพื่อที่จะออกกำลังกายปั่นรถวีลแชร์ก่อนอย่างน้อยก็ต้อง3 กิโลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม คือนักกีฬาปกติก็จะวิ่ง
อย่างน้อยนะคะ
แต่ของเราใช้ปั่นวีลแชร์ เพื่อสร้างความแข็งแรงของแขนอืม
ใช่ค่ะอย่างน้อย ใช่ค่ะใช่ใช่อย่างเงี้ยต้องทำทุกวันค่ะ
ทำทุกวัน 3 กิโล
แล้วก็ก่อนซ้อมอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงอะค่ะก็ตีไปอย่างน้อยเราต้องแบบ
ค่ะ อืม
ทำมาสร้างระบบความการหายใจให้มันดีอะค่ะอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงใช่
อื ม ค่ะค่ะและจากนั้นทำอะไรต่อ
แล้วก็เข้าสนามค่ะเพื่อที่จะซ้อมโปรแกรมตามที่โค้ชบอกค่ะซ้อมปกติตามน้องตามเพื่อนๆค่ะ
อืม อืมและอะไรที่เราทำให้เป็นความสำเร็จของเรามีเคล็ดลับอะไรไหมที่จะบอกกับนักกีฬาถึงแม้จะเป็นนักกีฬาปกติเนี่ยมันก็ต้องมีเคล็ดลับเหมือนกันใช่ไหมคะ
มัน มันต้องของแบบนี้มันต้องฝึกฝนนะคะแล้วก็ต้องมีระเบียบวินัยอันนี้ต้องมันนักกีฬาทุกคนเขาจะมีใช่ใช่ค่ะมันต้องมีความอดทนด้วยค่ะอดทน
อืม คู่กับนักกีฬาเลย ค่ะ
ให้มากที่สุดแล้วก็ ฝึกให้มันเป็นปฏิกิริยาอัตโนมัติของเราไปเลยในกีฬาชนิดกีฬานั้นๆที่เราชอบอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม ค่ะ
ใช่
ๆ แล้วในการแข่งขันครั้งนี้เนี่ย ส่วนใหญ่คู่ต่อสู้เราก็จะเป็นคนเดิม ๆ ประเทศเดิม ๆ อะไรอย่างงี้ไหมคะ?
ใช่ค่ะส่วนมากแต่ว่าคนที่หนูเข้าชิงกับคนเนี้ยค่ะกับเยอรมันเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
หนูไม่ได้เจอกันมาประมาณ5 ปีแล้วนะคะถึงจะเจอกันทุกทุกแมตช์ทุกการแข่งขันแต่มันอยู่คนละสายการแข่งขัน
อ๋อ แต่ก็ทิ้งห่างไป 5 ปีใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะเราไม่ได้เจอกันเลยแล้วล่าสุดที่หนูเจอก็คือว่าแพ้เขาตอนช่วง5
ไม่ได้เจอกับเขาเลย
ปีที่แล้วอะค่ะ
อืม 5 ปีที่แล้วเราแพ้เขา
แพ้แพ้ 3-1
โอ้
ใช่ค่ะใช่
แพ้ 3-1 แต่ครั้งนี้นี่ก็คือว่า
ใช่
มาเสมอกัน 2-2 เซต แล้วก็มาตัดสินที่เซตเกมที่ 5 ใช่ไหมคะ?
เซต ใช่ค่ะเซตสุดท้าย
เซตสุดท้ายซึ่งเห็นบอกว่า
แต้มสุดท้ายอีกต่างหากแต้มเดียวอะ <chuckles>
ตามเขามาตั้งแต่ 1 เขานำไป 7 แล้วเราได้ 1 อย่างงี้ แล้วเราไล่ตาม
ใช่ค่ะ
โอ้โฮ เรียกว่าต้องใช้กำลังใจอย่างสุด
ใช่ค่ะ
ๆ เลยนะคะ เพราะว่ามันตามเขาอยู่เยอะเหมือนกันนะคะ
งัด งัดทุกอย่างออกมาหมดอะ <chuckles>
<chuckles> อะไรบ้าง งัดอะไรมาบ้าง
ก็ ความเหนียวแน่นจิตใจความคิด
อืม
ใช่ค่ะสภาพจิตใจนี่ต้องมาอันดับหนึ่งมากเพราะว่าเราต้องไล่เขาเยอะแล้วฝีมือ
ค่ะ อืม
ranking เขาอ่ะเขาอยู่
ค่ะ
ranking ที่ดีกว่าหนูอะค่ะของหนูนี่อยู่อันดับสามของเขาอยู่อันดับสองของโลก
อ๋อเรา อ๋อ เขาอันดับ 2 ของโลก แล้วเราอันดับ
ใช่ค่ะ
3 อืม
ใช่ค่ะมันแล้วฝีมือก็คือว่าพอๆกันแต่เขาจะ
ค่ะ อืม
เหนือกว่าหนู นิดหน่อยค่ะใช่เพราะว่าเขาสไตล์การตีของเขาอะแถบยุโรปมันจะค่อนข้างที่แบบ
ค่ะ
ไม่มันยากอะค่ะในการเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าหนูเจอจีนยังง่ายกว่า
ตี ตียากยั่วยาก อย่างงี้ใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะใช่ใช่
ค่ะ แล้วจากที่เขานำเราอยู่เนี่ย 7-1 แล้วเราทำยังไง
<chuckles>
เราถึงค่อย โอ้โฮ สุด ๆ เลยค่อย ๆไล่ยังไง?
ใครๆก็ว่าอึ้งเหมือนกันนะคะใช่ค่ะตอนแรกตอนนั้นหนูก็ไม่ได้คิด
ใช่ ไม่ได้คิดอะไรเลยใช่ไหมขอให้ชนะอย่างเดียว
ขั้นถึงขั้นใช่ค่ะตอนนั้นมันตื้อมากใช่ค่ะตอนนั้นมันคิดแค่ว่าแค่
อืม
ลูกเดียวลูกเดียวลูกเดียวแล้ว
อื
ตามมาทันยัน6-7อะค่ะแค่บอกว่าตัวเองบอกว่าแค่ลูกเดียวลูกเดียวเรื่อยๆทำเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม จน 6-7 อืม พอตีตื้นมาจนถึง
ใช่
6-7 จากนั้นเขาก็นำต่อไปอีกเป็น 16 อันนี้นี่แบบว่า 16 นี่เหลืออีกลูกเดียวเขาชนะแล้ว
ใช่ <chuckles> ตอนนั้น <chuckles>
เราทำยังไงคะ?
ใช่ค่ะความคิดตอนนั้นแบบก็เหนื่อยนะคะกว่าจะตามเขาได้เนี่ยเหนื่อยแล้วฝีมือเขาก็แบบว่ามันสูสีกันอะแล้วมันเหนื่อยอะ
<chuckles> อืม
ก็แบบเอาอีกแล้วตามอีกแล้วอะไรเงี้ยแต่เราก็ตอนนั้นก็ยังคิดนะคะว่ามันอีว่าเราไม่แพ้เรายังไม่แพ้
ค่ะ อืม อ๋อ เหรอคะโอ้
ทั้งๆที่ก็เป็นลูกเดียวที่ถ้าเกิดว่าเราเสียหรือว่าเขาตีได้เงี้ยหนูก็คือว่า
ก็ เขาก็ชนะไปเลย
หนูก็คือจบ ใช่ใช่
อืม
หนูก็คิดแค่
แต่เราก็คือ
เอาทีละลูกเอาทีละลูก
มีความอึดอยู่ในใจ
อึดอึดมาก
อืม แล้วพอจนถึงลูกที่เราชนะนี่เรารู้สึกยังไงบ้าง?
อึดมากค่ะอดทน โอ้โหสะใจเหมือน
แทบจะเขวี้ยงไม้เลยไหม? <chuckles>
โอ้โห ถ้ากระโดดได้กระโดดไปแล้ว
สุดๆเลย
<laughs> ใช่ค่ะ
<laughs>
ก็แบบว่าเหมือนเราปล้นของเขามาเลยอ่ะเขาก็น่าจะแบบ
นะคะ อืม ใช่ๆส่วนใหญ่ในวงการปิงปองมักจะเป็นอย่างงี้คือ
คิดกลับไป ถึงขั้นเขาร้องไห้เลยค่ะ
เขาร้องไห้เลยเหรอคะ?
ร้องไห้เลยค่ะพอออกจากสนามก็แบบเขาก็แบบว่าร้องไห้แล้วเห็นโค้ชเขาไปปลอบอะไรเงี้ยหนูก็อยากเข้าไปแบบขอโทษนะคะแต่ว่า
อ๋อ อืม อืม
ก็
มัน <tsk> มันยัง
อีกใจก็ไม่กล้า
เนาะอืม
กลัวเหมือนไปตอกย้ำเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แบบขอโทษอะไรอย่างเงี้ยขอโทษ
ค่ะ อืม
แต่มันเป็นการกีฬาค่ะ
ค่ะ ใช่ๆ
ใช่
ๆ นะคะ มันก็มีแพ้มีชนะเกิดขึ้นได้ แล้วเขาก็เสียใจก็เป็นเรื่องปกติ เพราะว่าเขานำเรามาอย่างเยอะ มาก เขานำมาแบบ 7-1
ใช่ค่ะแค่แบบ ตีลูกเดียวก็คือชนะหนูแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ เขาก็คงเสียดายแหละใช่ไหมคะ
จาก 60 60
อืม
ใช่เขาเสียดายมากเขาร้องไห้หนู แบบก็เสียก็ขอโทษแต่ว่ามันคือการกีฬา
อืม <chuckles> ใช่ มันก็เป็นโอกาสของเราที่เราสามารถทำได้ในวันนั้น ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่เป็นโอกาสเลยค่ะ
แล้วอืม ค่ะ แล้วเขานี่ เขาอายุเท่าไรคะ เรารู้ไหม ทราบไหม?
เอออายุ20กลางๆ25 26เงี้ยค่ะ
อ๋อ 20 กว่าเอง
ประมาณ
เพราะฉะนั้นเขาก็ยังมีโอกาส
แต่เขาเริ่มเล่นเขาเริ่มเล่นกีฬามาพร้อมหนูเลยนะคะ
เล่นตั้งแต่เด็กๆเหรอคะ?
เขาเริ่มพร้อมหนูเลยค่ะ
อ๋อพร้อมกันอืม
ใช่ เจอกันครั้งแรกที่เยอรมันเขาก็ยังตีไม่ค่อยได้เหมือนหนูเลย
อืม อืม
พร้อมกัน
<chuckles> แล้วก็ค่อย เรียกว่าอยู่ในรุ่นเดียวกัน ถึงแม้เขาจะอายุน้อยกว่า
ใช่
แต่ก็อยู่ในรุ่นเดียวกัน
ใช่
อันนี้คือทีมทั้งหมดที่ไปแข่งขันทั้งหมดในครั้งนี้ใช่ไหมคะ?
ใช่ ใช่ค่ะอันนี้ทั้งหมดเลย
ค่ะ ซึ่งนอกจากได้รางวัลที่ 1 หญิงเดี่ยวมาแล้วเนี่ย ยังได้รางวัลอื่น ๆ อีกด้วย เป็นทั้งหญิงคู่แล้วก็คู่ผสมใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะใช่ก็คู่ผสมนี่ชิงกับเกาหลีค่ะ
อืม อ๋อ ชิงกับเกาหลี
อันนั้นก็
แต่เราก็ได้ที่ 2มาใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะอันนั้น ใช่ค่ะใช่แล้วก็คู่หญิงคู่ก็
อืม
เออไปแพ้เซอร์เบียค่ะก็เลยได้ทองแดง
อ๋อแพ้ อืม
เซอร์เบียเซอร์เบียอันนี้ก็คือว่าก็เขาก็แข็งมาก
นะคะ
<laughs> ก็ไม่มีใครชนะเขานอกจากจีน
อืม อ๋อ เก่งขนาดนั้นเลย
ใช่แต่ว่าเราก็ได้เกมห้าก็น่าก็เหลือเชื่อเหมือนกันค่ะว่าเราตีได้ขนาดนี้
อืม อะฮะนะคะ
ใช่ก็เกินความคาดหมายเยอะค่ะ
ค่ะ ก็เลยทำให้เราได้มาทั้ง 3 ประเภทเลยนะ แต่ที่เด็ดสุดก็คือเรื่องของแชมป์โลกเลย
ใช่
เป็นครั้งแรกของคนไทยที่ได้รางวัล
ใช่
ระดับโลกเลยใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะครั้งแรก
เรียกว่า น่าภาคภูมิใจอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ
<chuckles>
ขออนุญาตถามไป
ใช่ค่ะก็โอ้ดีใจมาก
ดีใจมาก ๆ เลย มีอัดฉีดอะไรยังไงไหมคะ
ยัง
จากทาง ยังไม่มี <chuckles> ยังไม่มีข่าวมาแต่เห็นบอกว่าท่านนายกก็แสดงความยินดีด้วยในขณะที่ได้รับรางวัลในวันนั้นใช่ไหมคะ?
ยังไม่รู้เลยค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
อืม อืม ค่ะ
ก็ทำให้ทุกคน
งั้นขออนุญาต
ดีใจมีความสุขหนูก็มีความสุขแล้วค่ะคนไทยมีความสุขหนูก็มีความสุข
อืม ค่ะ ขออนุญาตให้เล่าเรื่องราวที่ก่อนที่จะมาเล่นในครั้งนี้เผื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆผู้พิการท่านอื่น จริงๆแล้วเนี่ยน้องปุ๋ยไม่ได้เป็นคนที่พิการมาแต่กำเนิดถูกไหมคะ
ใช่ค่ะใช่หนูเป็นเกิดมาเป็นคนปกติ100%ค่ะ แล้วก็มันมีเรื่องราวที่ทำให้หนูพลิกชีวิต
เรียกว่า
<chuckles>
อืมค่ะ ก็คือเกิดเหตุการณ์ยิงกันบนรถสองแถว
ใช่
แล้วเราก็โดนเข้าที่เรียกว่า
ใช่ กระดูก
หลังกระดูกสันหลังก็เลยทำให้ท่อนล่างไม่สามารถที่จะเดินได้อืม
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ เป็นอัมพาต ใช่ค่ะไม่รู้สึกแล้วก็เดินไม่ได้13ค่ะ
อันนั้นตอนอายุเท่าไรนะคะ โอ้13ปีเท่านั้นเองนะคะและเห็นบอกว่าในระหว่างนั้นเนี่ยเราก็เป็นนักกีฬา
ใช่
ของโรงเรียนอยู่ด้วยใช่ไหมคะเล่นกีฬาแทบทุกประเภทเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่ตอนนั้นหนูเป็นคนปกติหนูชอบเล่นตะกร้อตะกร้อหญิงแล้วก็วอลเลย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
แล้วก็ได้แชมป์ตลอดเลย
อืมค่ะ ได้แชมป์ด้วยโอ้โฮ
ใช่ได้แชมป์ไปแข่งตามจังหวัดอะไร
อันนี้พอมาเกิดปัญหาที่ เราไม่สามารถเดินได้แบบนี้เราหดหู่แน่นอนรู้สึกหดหู่แน่นอนและแถม
โอ้
ยังไม่สามารถเล่นกีฬาอะไรได้ในขณะนั้นด้วยใช่ไหมคะ
ตอนนั้นตอนนั้นหนูคิดเลยว่าแค่เป็นคนพิการก็แค่แบบว่า ไม่มี มันไม่มีประโยชน์อ่ะมันเหมือนเป็นภาระไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืมคิดว่าเราไม่มีความหมายในชีวิตอีกต่อไปแล้วใช่ไหม
ใช่ มันเหมือนเป็นภาระ ใช่ค่ะใช่ใช่เหมือนเป็นภาระของทุกคนอ่ะภาระครอบครัวไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเราคงทำอะไรไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม ค่ะ ค่ะ แล้วจุดเปลี่ยนที่ทำให้เราหันมาเล่นกีฬาลุกขึ้นมาเพื่อจะใช้ชีวิตอีกครั้งหนึ่งมันคืออะไร
มี ต้องเป็นพระเทพค่ะแล้วก็คุณหญิงกัจจมาวรวรรณอยุธยาค่ะท่านไปรับหนูให้หนูมาอยู่โรงเรียนศรีสังวาลปากเกร็ด
อืม ค่ะ อื
เนี่ยค่ะพอหนูเข้ามาเท่านั้นแหละ
ม ค่ะ
มันเป็นแวดวงสังคมของคนพิการที่ทำให้รู้สึกเรานี่โคตรโชคดีเลยโคตรแข็งแรงเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วทำให้รู้สึกว่าหนูเนี่ย
อืม อืม ค่ะ คือหมายถึงว่าเมื่อเปรียบเทียบ
สามารถช่วยคนอื่นได้อ่ะ
ความพิการของเรากับเพื่อนๆที่อยู่ในโรงเรียนเรายังดีกว่าใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ แบบหนูโคตรโชคดีอ่ะถึงหนูจะ
อืม อืม
ช่วงชีวิตหนึ่งที่แบบทำให้พลิกชีวิตที่มันทำให้เราเดินไม่ได้แต่พอเรามาเข้าตรงเนี้ยเรามาเห็นอีกที่ที่หนึ่งอีกสังคมคนหนึ่งมันทำให้รู้สึกหนูมีกำลังใจแล้วก็แบบ
ค่ะ
เรามีประโยชน์เราสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้อะไรเงี้ยค่ะ
อืมยังเห็นคุณค่าในตัวเอง
ใช่
กลับเข้ามา
ใช่ค่ะ มีพลังมาก
อืม พระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่งเลย
พอเข้าสีสังวานแล้วก็เห็นเขาเล่นกีฬาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเห็นหลายๆอย่างอ่ะมันทำให้รู้สึกว่าเรามีกำลังใจขึ้นเยอะเลยค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ แล้วยังไงถึงได้เลือกกีฬาปิงปองมาเป็นการตอนแรกคงยังไม่ได้คิดว่าจะถึงขั้นเป็นทีมชาติอะไรใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะเล่นเพราะชอบกีฬาอยู่แล้วค่ะก็หนูไปเรียนในศรีสังวาลนะคะเขาจะเป็นโรงเรียนของแบบ
อืม ค่ะ
ของสมเด็จย่าค่ะแล้วแบบ
อืม
ทั้งเรียนด้วยกายภาพด้วยแล้วก็มีกีฬาเสริมอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็ไปเห็นเพื่อนๆนะคะเขาตีปิงปองกันหลังห้อง
ค่ะ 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 อ๋อ
ดนตรีอะค่ะหนูก็เดิน
ค่ะ
walker อะค่ะหัดเดิน walker ตอนนั้นนะคะ
อา ค่ะ
ก็ไปขอเขาตีก็ลอง
อืม
ทีนี้สุดท้ายก็ เราเป็นคนพิการแต่เราก็สามารถเล่นกีฬาได้เนาะอะไรเงี้ยก็ชอบ ก็เลยลอง
ค่ะ
ลองเล่นมาเรื่อยๆอะค่ะ แล้วครูพละก็คือครูลีอะค่ะเขาเป็นครูพละอยู่ที่โรงเรียนศรีสังวาลเขาก็แบบเล็งเห็นเราว่าเราน่ะสามารถไปต่อได้อะไรเงี้ยค่ะเขาก็เลยเปิดโอกาสให้เราลองเล่นลองตีดูอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ แล้ว ค่ะ อื ม อื
ใช่
มค่ะซึ่งก็มาค้นพบว่ามันมีกีฬาที่แข่งขันในระดับ ระดับนานาชาติได้ในประเภทพิการของเราอย่างงั้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมันมีช่วงนั้นนะคะมันมี แข่งเยาวชนทีมชาติ
อืม
ตอนนั้นหนูก็ยังเป็นเยาวชนเงี้ยค่ะที่ออสเตรเลียซิดนีย์
ค่ะ อืม
เขาก็เลยส่งหนูไป
ค่ะ
แข่ง
เป็นแมตช์แรกเลยใช่ไหมคะ
ก็ประสบความสำเร็จ ใช่ค่ะก็ได้เหรียญทองมาก็เป็นอะไรที่แบบ
ได้เหรียญทองเลยเหรอโอ้โฮ
ใช่ใช่ <laughs> ของเยาวชนค่ะ
สุดยอดเลยการแข่งขันครั้งแรกที่ออกไปนอกประเทศได้เหรียญทองกลับมาไม่ธรรมดาเลย
ทีนี้ เยาวชนใช่ค่ะแบบแล้วมันเป็นจุดประกายหนูมากเลยว่า
นะคะ อืม
เรา ชอบอะ
เอาล่ะเราจะมุ่งหน้าไปทางนี้แหละ
ชอบกีฬาชนิดนี้ละใช่ใช่ค่ะใช่ใช่
ใช่ไหมคะอื ม โอ้โฮ
ก็เลยแบบ
นับ
ตั้งใจเลย
ตั้งแต่วันนั้นมาจนถึงวันนี้นี่เหรียญไม่เต็มบ้าน เรียกว่า
เยอะมาก
เหรียญรางวัลคงจะเพียบเลยนะคะโอ้โฮตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เยาวชน
เยอะมากค่ะ ใช่ใช่ค่ะเยอะมาก
จากนั้นมาเนี่ยเห็นบอกว่าเรื่องของอะไรนะอาเซียนพาราเกมนี่คือเราเหมาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะอาเซียนตั้งแต่หนูเล่นมาหนูไม่เคยเสียแชมป์หญิงเดี่ยว
เราเหมากีฬาประเภทนี้เลย นี่
ให้ประเทศอื่น
โอ้โฮ
ทุกสมัย
นี่ สุดยอดเลยนะคะ
ค่ะ
และแถมอย่างที่บอกคือในขณะนี้แล้วอย่างงี้อันดับโลกของเราอะขึ้นไหมคะจากการที่เราได้รับ
ตอนนี้อยู่อันดับสองของโลกแล้วค่ะ
เป็นแชมป์ในครั้งนี้ อาขึ้นมาเป็นอันดับ2ของโลกแล้วนะคะ
ค่ะปัจจุบันอันดับสองของโลกค่ะ
จากครั้งหนึ่ง จากครั้งหนึ่งที่น้องวิจิตราเคยมาร่วมกิจกรรมกับเราที่เรียกว่า Make a Wish 1วัน1ปรารถนาตอนนั้นนี่รู้สึกว่ายังอยู่ในลำดับที่6ที่7ของโลกอยู่เลยในปี 2558 ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่อันนั้น
อันนั้นนี่คือเหมือนกับว่าน้องอยากจะไปเที่ยวแล้วก็เราก็เลยพาน้องไปเที่ยว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะยังจำได้
กิจกรรมเมื่อ 2558 7 ปีมาแล้วนะคะ ตอนนั้นอยากไปเที่ยวที่อะไรนะตรงตลาดน้ำใช่ไหมตลาดน้ำ
<laughs> ใช่ค่ะ มันเป็น ใช่ค่ะใช่ใช่มันเป็นตลาดน้ำของสมัยโบราณอะไรอย่างเงี้ยขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมก็จะมีของขายที่แบบเลียนแบบโบราณใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมีให้อาหารสัตว์
ก็เลยไป
เยอะแยะ
เพราะว่าน้อง
แล้วก็มี
ซ้อม ซ้อมตลอดเวลาไม่ได้ไปเที่ยวไหน เราก็เลยพาน้องไปเที่ยวเป็น Make a Wish นะคะ
ใช่
อา
ใช่ค่ะ
1 วัน 1 ปรารถนานะคะ กิจกรรม นี่หลังจากที่ซ้อม
ใช่
ใช่ไหมคะ สัมภาษณ์กัน แล้วก็พาไปเที่ยว ก็สนุกสนานดี แล้วดูสิจนวันนี้มาเป็นอันดับ 2 ของโลกแล้ว เป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะคะ
<chuckles> ค่ะ ค่ะแต่ว่าแผนนี่คือวางแผนไว้ต้องเป็นอันดับหนึ่ง
สำหรับ
<chuckles>
นี่ แล้วเรามีวิธีการในการที่เราจะขึ้นเป็นอันดับ 1 ยังไงบ้าง วางแผนอะไรยังไงบ้าง?
ปีหน้าต้อง ฟิตร่างกายให้มันแข็งแรงกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้มันคงที่แล้วก็ตอนที่ออกเก็บแรงอะค่ะก็ต้อง
อืม ค่ะ
ศึกษาคู่ต่อสู้ให้มันเยอะๆจะได้เก็บ
อืม
เก็บแรงเก็บกับคู่ต่อสู้ที่เขามีแรงเยอะกว่าเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็ถ้าเกิดเราชนะเราก็จะได้
หมายถึงว่าต้องดูอันดับที่ เขาสูง อืม
ใช่ค่ะใช่ใช่
อันดับ 1 นี่เป็นประเทศไหนอะคะน้องปุ๋ย
ตอนนี้อยู่ที่เซอร์เบียค่ะ
เซอร์เบีย อ๋อ
ใช่
ก็คือคู่แข่งที่ได้เจอในรุ่นของหญิงคู่นั่นเองใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะเซอร์เบีย เป็นมือหนึ่งตอนนี้
อืม ค่ะ ๆ แล้วในอนาคตที่เป็นอะไรนะ พาราลิมปิก
เอ่อ
ที่เราเค
ที่ฝรั่งเศส
ยแข่ง
อ๋อ
ครั้งหน้านี่จะเป็น
ตก ที่ฝรั่งเศสค่ะครั้ง 2024ค่ะใช่
ที่ฝรั่งเศส 2024 เป็นที่ฝรั่งเศสนะคะ แล้วเราก็เคยร่วมกับโอลิมปิก
ใช่ค่ะ
พาราลิมปิกมาแล้วด้วยใช่ไหมคะ ใน
ใช่ค่ะที่ญี่ปุ่น
ที่ญี่ปุ่นด้วย ที่ Rio ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะอันนั้นก็
อืม อืม
ผลงานที่ผ่านมาที่แข่งพารานี่ก็คือว่า เข้ารอบ8คนสุดท้ายอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันมีประเภททีมกับประเภทเดี่ยวแต่ว่าหนูมีโอกาสแข่งแค่ประเภทเดี่ยว
อืม อืม อืมอันนี้คือ
อย่างเงี้ยค่ะที่
Rio
บราซิลนะคะ
อืม Rio ที่บราซิล
ใช่ค่ะริโอใช่ค่ะ แล้วก็ไปตกรอบ8คนสุดท้ายอย่างเงี้ยค่ะใช่
ค่ะ อืม
แล้วก็คือจบเลยแล้วเพราะหนูไม่มีทีม
ค่ะ
แล้วก็ที่ญี่ปุ่นก็
อ๋อ
<chuckles> มันก็ต้องเราต้องคิดตัวเองให้มากกว่านี้ค่ะ ก็ขอแค่แบบ
อืมค่ะ
แต่ว่าที่ฝรั่งเศสก็ต้อง ตั้งใจไว้นะคะตั้งเป้าหมายให้ตัวเองก็คือว่าต้องติดเหรียญแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ค่ะ ในปี 2024 ยังมีเวลา
แบบต้องไม่พลาดใช่ต้องจะต้องไม่พลาดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยังมีเวลา อืม ค่ะ แล้วตอนนี้เรามีทีมมากขึ้นแล้วด้วยใช่ไหมคะ ไม่ใช่ไปคนเดียวแล้วอีกใช่ไหม?
ใช่ค่ะใช่ค่ะตอนนี้มีน้องผู้หญิงแบบ ที่ไปโค้ชไปดูมาอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เอามาซ้อมด้วยอะไรเงี้ยแล้วน้องก็แบบเก่งขึ้นเยอะมากแล้วก็ตั้งใจซ้อมมากแล้วก็ทำให้รู้สึกหนูมีกำลังใจขึ้นเยอะเลยค่ะ
อืม อ๋อ อา
มีคู่
อืม ค่ะ ๆ แล้วเวลาเราซ้อมเนี่ย เราต้องซ้อมกับคนปกติ หรือว่าเราต้องซ้อมกับคนที่มี คลาส เดียวกันกับของเราคะ
ไม่จำเป็นค่ะคนปกติ
ไม่จำเป็นใช่ไหม
แล้วแต่โค้ชจะโปรใช่ค่ะตีกับโค้ชตีกับคนปกติตีกับเพื่อนในทีมอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม ได้หมด
ใช่จะวนแล้วแต่โปรแกรมค่ะ
อืม ค่ะ โอ้โฮ แล้วอยากจะถามเลยว่า แล้ววางแผนอนาคตจะเล่นกีฬานี้ไปถึงอายุเท่าไรยังไง หรือว่าจนกว่าเราจะ
นั่นน่ะสิคะ
ไปไม่ไหว
ไม่ค่ะหนูไม่
<chuckles>
หนูวางแผนไว้ว่า
เออ
เออ จะดูเด็กๆที่หนูกับโค้ชไปเอามาค่ะเด็กน้องสองคนนี้ที่เป็นแฝดกันนะคะเขาก็
อ๋อ อ๋อ เหรอคะ อายุเท่าไร
ค่ะ
อายุเท่าไร
20 เองค่ะ
ตอนนี้น้องอายุเท่าไร 20 เหรอคะ
20
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ก็คือว่า
ก็
วาดแผนไว้ว่าเราอาจจะต้องเป็น อนาคตเป็นโคชต่อไป
อืม
อย่างงั้นไหม หรือว่าจะยังไง
โค้ช โค้ชหรือว่า
หรือว่า
ยังตอบไม่ได้ เพราะว่าหนูก็รู้สึกเหนื่อยมากอิ่มอะค่ะรู้สึกอิ่ม
ยัง ค่ะ <chuckles>
อิ่มอิ่มกับปิงปองมากเลยค่ะ
อืม แล้วอยากจะไปลองทดลองเล่นอะไรแบบอื่นอีกไหม?
แต่ก็ ไม่แล้วค่ะหนูว่าหนูรักปิงปองมากกว่า รู้สึกว่าหนูไปได้ดีแล้วก็รู้สึกว่าเล่นแล้วมีความสุขค่ะ
อืม อืม
แล้วจะเลิกตอนไหนนี่ก็ต้อง
เป็นกีฬา
น่าจะวางแผนให้ตัวเองอีกสัก10 ปีก็พอดี
อ๋อ
40
อืม <chuckles> แต่ดูแล้วอะยังเล่นได้อีกหลายปีแน่ ๆ เล่นได้เกิน 10 ปีแน่ ๆ เพราะว่าสภาพร่างกายแข็งแรง
ใช่ใช่ ก็ ใช่ค่ะแต่ว่าต่างประเทศนี่อายุ60เขาก็ยังเล่นอยู่นะคะ
นั่นน่ะสิ อืม เพราะว่าปิงปองเป็นอะไรที่ไม่ได้ใช้แบบเหมือนกับกระแทกอะไรเยอะ
ใช่
ใช่ไหมคะใช้ความไว
ใช่ค่ะเขาใช้ ใช่ค่ะใช่ใช้ความไหวความคล่องตัว ค่ะไม่ต้องใช้แรงเยอะ
ค่ะ อืม สายตา ต้องใช้สายตาใช่ไหม สายตาแล้วก็ความไวของ
ใช่ค่ะสายตานี่ต้องไวใช่ค่ะ
อืม
ปฏิกิริยานี่ต้องไวมาก
ใช่ไหมคะอืม
ถึงต้องซ้อมให้มันเป็นอัตโนมัติอะค่ะว่าลูกมาตรงนี้ตรงนี้มันต้องตีอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมให้ไปโดยอัตโนมัติ
ใช่มันถึงจะตีลูกทัน
อืม
ใช่ค่ะใช่
นี่คือเคล็ดลับนั่นเอง แล้วมีได้มีการไปฝึกกับโคชต่างประเทศบ้างไหมคะ?
ใช่ อืมไม่มีนะคะเพราะโค้ชเราเก่ง
นี
มีแต่โค้ชเราที่แหละค่ะมีคนต่างประเทศจะมาเอา
่ <chuckles> อ้าว จริงเปล่า <laughs> โอ้โฮ
<laughs> จริงค่ะ
เนี่ยค่ะก็เรี
คนต่างประเทศจะมาเอาแล้วก็แบบว่าแถ
ยกว่า
บบ้านเราเนี่ยค่ะแถบญี่ปุ่นแถบ
อือ ๆ
บ้านเราเนี่ยค่ะเขาก็มีมาถามว่าทำไมไทยเราถึงเก่งขึ้นเร็วจังอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ๆ
เราสร้างเด็กๆใหม่มาให้ แบบตีสูสีกับเขาอะไรเงี้ยค่ะมีแบบเขาก็อยากมาแบบมาอยู่แคมป์กับเราอะไรเงี้ยก็มีค่ะ
อืม อืม ซึ่งของเรานี่ก็คือ
ใช่
Made in Thailand ล้วน ๆ เลย ความสำเร็จของนักกีฬาไทย
โหโค้ชเราเก่งทุกคนใช่ใช่เก่งมาก
Made in Thailand ทั้งนั้นเลย ด้วยความทุ่มเทของทีมโคชด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็
ใช่ค่ะแล้วก็ผู้บริหาร
อืม
กับโค้ชจะคุยแล้วก็จะแบบ ทำงานกันตลอดเวลาเลยค่ะประชุมกันบ่อย
อืม
แล้วก็ทำโปรแกรมกันจริงจังมาก
ค่ะ ค่ะ
ใช่
ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีเนาะของน้อง ๆ นักกีฬา ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาแบบพารา หรือว่าเป็นนักกีฬาปกติธรรมดา ก็ได้รับการสนับสนุนอย่างดี วงการกีฬาปิงปองของเราไม่ว่าจะเป็นในมุมไหนก็รู้สึกว่าจะพัฒนาทั้งนักกีฬาใหม่ ๆ ก็เก่งกันขึ้นมาก ๆ เลยนะคะ
ใช่ค่ะเก่งเร็วเก่งเร็วขึ้นมากค่ะแล้วก็มีเวลาซ้อมทุกวัน
อืม
มีอุปกรณ์พร้อม
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นฟิตเนสแล้วก็สนาม
อืม ค่ะ
อุปกรณ์ ในการฝึกซ้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลา การทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเบี้ยเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันตอนนี้ก็คือว่ามันพร้อมทุกอย่างค่ะแค่เรามีเวลาทุ่มเทให้กับปิงปองเต็มที่แค่นี้ก็
อืม ค่ะ อืม
ดีมากเลย
ก็น่าจะสำเร็จแล้วเลยใช่ไหม อืม ถึงได้เป็นความสำเร็จของน้องปุ๋ยในวันนี้
ใช่ค่ะใช่
อยากให้พูดให้กำลังใจหรือเป็นผู้สร้างแรงบันดาลใจให้กับน้อง ๆ ที่อาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จในตอนนี้ แล้วก็อาจจะประสบกับปัญหาอะไรของเขาอยู่ อยากให้น้องปุ๋ยให้กำลังใจกับ น้อง ๆ หน่อยนะคะ
ค่ะก็ คนเรามันมีท้อมีเหนื่อยเป็นเรื่องธรรมดาค่ะแต่ว่าเรา
อืม
เปลี่ยนอะไรแบบนี้ไม่ได้หรอกค่ะแต่เรามาเปลี่ยนความคิดได้ให้มันเป็นพลังบวก
อืม
เราเหนื่อยเราก็คิดในแง่บวกว่ามันเป็นบททดสอบของชีวิตเรา
อืม
เราเจออะไรที่แย่ๆแล้วคิดว่ามันทดสอบชีวิตเราว่าให้เรา ถ้าเราผ่านไปได้เนี่ยมันจะทำให้เราเก่งขึ้นนะ
อืม
ใช่ค่ะถ้าเกิดเราเหนื่อยหรือเราท้ออย่างเงี้ย
ค่ะ
เราลองคิดว่าทุกวันนี้เราทำเพื่อใครส่วนตัวปุ๋ยเองเนี่ยปุ๋ยทำเพื่อครอบครัว
อืม
ทำเพื่อพ่อเพื่อแม่แล้วเราจะมีกำลังใจขึ้นเยอะเลยค่ะทำเพื่อ
อืม อือฮึ
คนไทยให้คนไทยมีความสุข
ค่ะ
เรารู้สึกว่าขนาดหนูได้แชมป์โลกมาเนี่ยค่ะหนูเข้าไปดูในพวกเพจออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูรู้สึกว่าคนไทยมีความสุขเขามาคอมเมนต์ของกกทค่ะหนูรู้สึกว่าหนูโชคดีจังที่หนูทำให้คนไทยมีรอยยิ้ม
ค่ะ ค่ะ อืม
หนูรู้สึกว่าหนูมีพลังหนูสร้างแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนในโซเชียลออนไลน์
อืม ค่ะ
มันทำให้หนูรู้สึกว่าทุกคนเขามีพลังทำงาน รู้สึกมีกำลังใจในการทำงานต่อไปใช่ค่ะใช่ขนาดตัวหนูเองเดินไม่ได้หนูยังทำให้ทุกคนมีความสุข
มีแรงที่จะต่อสู้ต่อไป อา ใช่
พี่ๆทุกคนน้องๆทุกคนหรือว่า คนที่เขาท้อหรือว่าคนที่เขาเหนื่อย เขาก็ต้อง
ค่ะ
กลับมามองตัวปุ๋ยเองก็ได้ค่ะเอาเป็นตัวอย่าง
กลับมามอง ได้
ค่ะว่า
อืม
น้องมันเดินไม่ได้ ยังทำให้เรายิ้มได้ทำให้เรามีความสุข
ยังสู้สุดใจขนาดนี้
ใช่เรายังสู้สุดใจเราหนูขนาดตัวปุ๋ยเองยังไปคว้าแชมป์โลกมาให้ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะทั้งที่ไม่รู้ว่าจะได้แชมป์โลกหรือเปล่าหนูก็ยังไม่รู้แต่หนูสู้ไว้ก่อน
ใช่ อืม ค่ะ อืม
ลงสนามหนูก็สู้ไว้ก่อนก็อยากให้ทุกคนสู้
ค่ะ
สู้สู้เหมือนปุ๋ยเองอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าอนาคตเราไม่รู้หรอกเป็นยังไง
แล้วก็ เราก็คงจะ ค่ะ เป็นกำลังใจให้กับสนามต่อ ๆ ไปให้ได้รางวัลมาอีก แล้วก็ได้เป็นที่ 1 ของโลกตามที่หวังไว้นะคะน้องปุ๋ยค่ะ <chuckles>
ได้
ขอบคุณมาก
ค่ะ
ๆ เลยวันนี้ที่มา
ขอบคุณค่ะ
คุยกับเรานะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ วันหลังไว้เป็นแชมป์โลกแล้วขอคุยอีกทีหนึ่งนะคะ
เอาแชมป์พาราได้ไหมคะ <laughs>
อ๋อ ได้ๆ ๆ <chuckles> ได้ค่ะ
ต่อไป ต่อไปแผนต่อไปค่ะเป้าหมาย
แผนต่อไป ต้นปีหน้านะคะ
ใช่
ก็เชียร์น้องปุ๋ยกันต่อไป ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ สวัสดีค่ะน้องปุ๋ยคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ นะคะ เป็นไงคะ นักกีฬานักสู้ของเราหัวใจแกร่งไหมคะ คุณวิจิตราใจอ่อนค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เตรียมตัวเชียร์น้องกันต่อไปนะคะ สำหรับทุกๆสนามที่น้องจะไปสู้ในฐานะตัวแทนของคนไทยค่ะ ก็เชียร์กันนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ